เราโตมาจนถึงอายุวันนี้30 40, 40แล้วเราคิดว่าเราคุ้นชินกับเวอร์ชันเดิมไหมล่ะก็ใช้มา30ปีอ่ะสิกว่าปีที่อยู่กับแม่มาก็หล่อหลอมมาเป็นชั้นวันนี้ดังนั้นถ้าเราอยากจะใช้เวอร์ชันใหม่กับลูกแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะดูทิกต็อแล้วคุณก็เอาไปใช้เป็นไปไม่ได้เลยมันไม่สร้างความคุ้นชินใหม่ได้อย่างนั้นหรอกลบแกนกลางเดิมทิ้งก่อนเลยบทที่1คือเคลียร์แกนกลางทิ้งหมดแล้วคุณก็ เอาเวอร์ชั่นใหม่ที่คุณคุ้นชินใหม่ไปสร้างกับลูกนั่นคือผลลัพธ์ที่นักเรียนของนิกกี้ได้สุดท้ายก็ได้ลูกดีกับคืนมาลูกที่ก้าวเล้าไปแล้วแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ทํามาทุกวิธีแล้วค่ะลูกก็ยังก้าวเล้าเหมือนเดิมคือไม่ได้เปลี่ยนที่ลูกแต่เปลี่ยนที่การเลี้ยงดูดังนั้นถ้าเราอยากจะให้ลูกดีเราก็ต้องได้ดีก่อนอยากให้ลูกมีสมองยืดหยุ่นคุณพ่อคุณแม่ต้องมีสมองทองคำและสมองยืดหยุ่นก่อนไหม นะอยากให้น้องออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะแล้วก็จัดการตัวเองไม่ก้าวร้าวไม่ขี้โมโหแล้วก็ไม่ไปโทษแต่คนอื่นถึงเวลาที่เขาอายุมากขึ้นโทษโทษโทษ,โทษแต่คนอื่นแล้ววันนั้นพอเขาโทษคนอื่นคนอื่นก็ไม่อยากแพ้ไม่อยากผิดเหมือนกันคนอื่นก็จะเอาปืนมายิงลูกคุณแลวถ้าลูกเราเป็นคนนั้นด้วยที่มีปืนด้วยในอนาคต มันก็จัดการกันด้วยอารมณ์แบบนี้แหละแล้วสังเกตทุกคําพูดที่นิกกี้เขียนบนกระดานจุกจิกสั่งบังคับตีดุโจมตีเปรียบเทียบประชดประชันเวอร์ชันนี้ที่พ่อแม่เลี้ยงเรามาเป็นเวอร์ชันของการใช้อารมณ์ทั้งหมดนะลูกเราก็จะเป็นเวอร์ชั่นของการใช้อารมณ์ตามมานั่นเองเนาะดังนั้นลูกไม่ได้ผิดไปจากเราเลยลูกเป็นยังไงอยู่สะท้อนพ่อแม่เป็นอย่างน้นเลยคะ่ะพ่อแม่เป็นยังไงลูกจะเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นเด้งไปเด้งมาดังนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนลูกเราต้องเปลี่ยนที่เราก่อนเราต้องไม่ใช้เวอร์ชั่นนี้ทั้งหมดเลยไม่ดุไม่ตีแล้วจะเลี้ยงยังไงเลี้ยงเวอร์ชั่นของการใช้วินัยเชิงบวกเข้าไปอะไรที่เป็นเชิงบวกดุตีนี่ใช่ไหมไม่ใช่ตามใจไม่ใช่เชิงบวกนะคะาการตามใจจะทําให้เด็กยิ่งเละเทะเข้าไปอีกคุณจะคุมลูกยากแล้วเพราะอะไร เพราะว่าลูกก็จะไหลเลยตะเ,ตเิดเปิดเปิงไปเลยเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งเพราะเขาชินที่แม่ยอมให้เขาทําอะไรก็ได้ในจังหวะหนึ่งที่มันไม่ได้ไไล,ลูกหนูไม่ไปโรงเรียนไม่ได้อย่างเงี้ยด้วยความที่คุณตามใจมาตลอดเขาก็จะกีดหนักเลยแล้วจะรับไม่ได้ที่แม่ไม่ตามใจเขาดังนั้นการเลี้ยงแบบตามใจก็ไม่ใช่เวอร์ชั่นของนิกกี้เนาะ ถ้าใครอยากที่จะมาหาข้อมูลเรียนเพิ่มเติมอย่างเรียนลงลึกก็ทักเข้าไปในไลน์แอหรืออยากปรึกษาก็ Line แอดนี้นะคะแอดพาสิลิ969นะคะยังไงมาคุยกันเพื่อที่จะเป็นแนะนําในเชิงของการปฏิบัติในเชิงจิตวิทยาในเชิงของการคิดวิเคราะห์ให้ว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปลูกจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วถ้าเดินเกมแบบนี้มันจะมีอย่างนี้นีตามมาถ้าอยากรู้วิธีที่ดีที่สุดสาหรับล,ลูกคุณก็ทักเข้ามาคุยกันแล้วกันเนาะ